เด็กน้อยเขาอายท่านผู้ชม ที่จริงเลยมีหลายคนเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมาแล้วได้ บ่มาก็บ่ได้เลยเนาะ เตี้ยเตี้ย ชื่อเตี้ยเตี้ยเตี้ย เตี้ยเตี้ย กล่าวทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AB กำพร้าลาหู่ อีกแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้ AB สิมาแจกขนมให้เด็กน้อยเนาะ เพราะว่าวันที่ มันหยัง วันที่ 1 เดือน 6 ผ่านมานี่ เพราะ AB ยังอันนั้นบ่ทันบ่สบายเนาะ ก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสนี่สิมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เพื่อเป็นงานน้ำจิตน้ำใจนำเด็กน้อยเนาะ เพื่อเฮามาขอบุญนำเด็กน้อยเนาะ เพราะ AB ก็เจ็บเป็นมาก็โดนแล้วท่านผู้ชม เกือบสิฮอดเดือนแล้วเนาะ บัดนี้เฮา มื้อนี้เฮาซื้อขนมเนาะ ขนมมาแต่จีนท่านผู้ชม เฮาสิมาแจกให้เด็กน้อยเนาะ เบิ่งทางนี้ท่านผู้ชม เด็กน้อยเนาะ ก่อนที่ว่าท่านผู้ชมสิไปเบิ่งเนี่ย ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แด่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ AB เนาะ มาบัดนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมหมดทุกคนแจกขนมให้เด็กน้อยเนาะ บางเทื่อเด็กน้อยอยากกินแฮงแล้ว มา นั่งมาบัดนี้ ไปค่อยไปค่อยได้ไป ถ่ายถึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ่ายเลยนะนี่เนาะ อันน่ะขนมนี่บางเทื่อ FC หลายคนถามหาว่า AB เอาเงินมาแต่ไสเนาะ คืออันน่ะ FC หลายๆ คนที่แบบอันน่ะสนับสนุนให้ AB เนาะนี่เนาะ ก็เลย AB ก็เลยซื้อขนมเล็กๆ น้อยๆ มาแจกให้เด็กน้อยต่อเนาะ ฮะ เห็นน้อยเตี้ย เตี้ยล่ะ เด็กน้อยเขาอายท่านผู้ชม ที่จริงเลยมีหลายคนเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมาแล้วได้ บ่มาก็บ่ได้เลยเนาะ อะไรเนี่ย น้องเตี้ย อยู่เตี้ยล่ะ นี่น้องเตี้ย เห็นไหมครับ ลาจุลา จะซื้อไว้ ลาจุลา มาถึงเจอแล้วเจ๊ นี่เมา เฮ้ย ลาจุลา เฮ้ย จังเว้ย เด็กน้อยขี้อายท่านผู้ชม บ่อยากได้ เป็นหยังพุ่นเนาะ เด็กน้อยขี้อายท่านผู้ชม ฮ้องกัน ฮ้องเด็กน้อยกัน เขาสบายแล้ว <laughs> เลยเท่าไหร่ มาเท่าไหร่ เห็นไหม เห็นไหม เด็กน้อยอายท่านผู้ชม เด็กน้อยอาย เห็นไหม เราจะมา เด็กน้อยขี้อายนะท่านผู้ชม เด็กน้อยอยู่เขตนอกก็คือแบบนี้แหละ ขี้อายสุดเนาะ อยู่ไรอะ เมื่อยเลยเด้อท่านผู้ชม เห็นจะมา มาจ้าล่ะ ฮะ มา เขาบ่เอาท่านผู้ชม บัดนี้เฮานั่งเข้าไปเลย นั่งเข้าไปอยู่ในเฮือน สิไปแจกให้เขาอยู่ข้างในหั่นเนาะ ยังเหลืออยู่ประมาณ 3-4 ถุงนี่ท่านผู้ชม เฮ้ย มานี่จ้า เมื่อเขาไป โอ้ย ท่านผู้ชม เด็กน้อยดีบ่นะ บัดนี้เฮาแจกให้คนเฒ่าบัดนี้นะ คนเฒ่าก็เพื่อกินขนมได้เลย เฮ้ย อีนั่นได้เว้ย อีไปละ เอ้ย ไม่ใช่ละมา นี่คือน้องสาวของอันน่ะ น้องสาว AB เนาะ น้องสาวแท้ๆ นี่แหละท่านผู้ชม อันนั้นไปแจกให้คนเฒ่าหน่อยท่านผู้ชม เอาไปกินเถอะ ขโมยที่เจ้าไปแล้วอย่างเดียว เฮ้ย ขโมยเจ้าไปแล้ว เขาไปแจกทางในกันเนาะ เอามาในไปถู อุ้ย ให้แล้ว ให้แล้ว พระท่านที่เฮ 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 ไปละ ขมู เดี๋ยวถ่ายเขากันนะท่านผู้ชม อยู่แล้วไหมล่ะ เดี๋ยว มาให้เดี๋ยว มา นั่งมาเนาะ เหมือนเขาแจกให้คนเฒ่าเนาะ เตี้ยเตี้ย ซื้อเจ้าเตี้ยเตี้ย เอ้ย เตี้ยเตี้ย มาฮีเตี้ย มาจ้าอะไรกันเนาะ บ่เอาท่านผู้ชม บ่เอา ไปแจกให้คนเฒ่ามา ยังอีกคนเฒ่า ยังอีกคนหนึ่งท่านผู้ชม นั่งมา มาช่วยกันได้ที่ได้แล้ว โอเค ทุกคน ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเด็กน้อยอยู่เขตบ้าน AB ก็มีหลายอยู่เนาะ แต่ว่าส่วนหลายคนขี้อายเนาะ ถ้าว่ามื้อหน้าเนาะ มื้อหน้าถ้าว่าเขาเจ้าบ่อายแล้ว AB สิไปอยู่โฮงเฮียนท่านผู้ชม สิไปแจกขนมอยู่โฮงเฮียน แต่ว่าประมาณปีนี้นี่มีโควิด แล้วก็บางเทื่อเขาเจ้าบ่เซ็นเนาะ บางเทื่อเดือนกันยาหรือว่าเดือน 9 เนาะ บางเทื่อ AB มีทุนใน AB สิไปแจกให้ สิซื้อปึ้งและบิกไปแจกให้อาณานักเรียนอยู่โฮงเฮียนของบ้านของ AB นี่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ AB ก็มีแต่เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ ครับ ผู้ใดยังเบิ่งอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ถึงเนาะ โอเค เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ <coughs> อ่ะ บ๊ายบาย